สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการแต่งตัวสำหรับหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวที่แบบว่ามีหิมะเยอะๆ ติดลบ 10-20 องศานะคะ แต่งตัวยังไงให้เอาอยู่ค่ะ เราจะมาโชว์อุปกรณ์ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกที่เราต้องมีก็คือหมวกค่ะ นี่ ที่สำคัญนะคะ หน้าหนาวค่ะ เราต้องใส่รองจอนนะคะ นี่ค่ะเขาจะมีเสื้อนี่เอาไว้ใส่ข้างในนะคะ แล้วก็กางเกง ลองจอนที่มันเป็นแบบว่าขนสัตว์นะคะ เราใส่กางเกงแบบนี้ข้างใน แล้วเราก็ใส่กางเกงยีนหรือกางเกงของเราทับไปอีกตัวหนึ่งค่ะ และถ้าใครชอบใส่เสื้อผ้าแบบเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะ เราก็ต้องใส่เสื้อนี่ แบบนี้ทับไปอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้องมีเสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อกันหนาว แนะนำว่าถ้ามันมีหิมะตกให้ใส่ตัวยาวๆค่ะ มันจะได้คุมก้นนะคะ เนี่ยอันเนี้ยยาวแบบคุมก้นไปถึงเข่าเลยค่ะ จะอุ่นมากๆ ถ้าเราใส่สั้นนะ ช่วงนี้เราก็จะหนาวนะคะ แล้วก็รองเท้านะคะ นี่รองเท้าต้องเป็นแบบว่าพื้นแบบนี้ค่ะ มันจะใส่เดินบนหิมะดีมากค่ะ จะไม่ลื่นนะคะ เราชอบมากเลยรองเท้าคู่นี้ของนี่ อะไรนะทอมมี่กับทิมเบอร์แลนด์เขาทำร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งตัวให้ดูนะคะ แต่งออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ นี่วันนี้เราใส่รองจอน2ตัวตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เราจะใส่แค่รองจอนเพราะว่าอากาศวันนี้ติดลบประมาณ5องศานะคะ พอดีไม่ได้เอากางเกงยีนมาเมื่อวานมา ใส่ไอ้กางเกงออกกำลังกายมา แต่วันนี้จะไปข้างนอกก็เลย ใส่แบบนี้ นี่แล้วก็ยิ่งถ้ามีเสื้อทับแบบนี้อีกตัวหนึ่งนี่ก็คืออุ่นเอาอยู่เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม ใส่เข้าไปเลยหลายๆชั้นนี่ เห็นไหมเราก็ใส่ นี่ค่ะ พยายามเนี่ยถ้าเสื้อยาวบางคนนะใส่ยาวถึงนี่เลยก็อุ่นดี แต่เราเป็นคนเตี้ยเนาะถ้าใส่ยาวถึงเนี่ยมันจะดูแบบว่าเหมือนหุ่นยนต์ไปหน่อยนึง อันนี้เอายาวแค่ประมาณหัวเข่าค่ะ แล้วก็ใส่รองเท้าคู่โปรดของเรา นี่ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถไปเดินเที่ยวได้แบบว่าไม่หนาว แต่อย่าลืมนะคะถุงมือแล้วก็หมวก นี่ค่ะ เดี๋ยววันหน้านะคะ เราจะมาสาธิตการแต่งตัวแบบว่าสไตล์เซ็กซี่ หน้าหนาวคุณก็แต่งเซ็กซี่ได้ค่ะ ไปเดินไปอะไรได้ แบบว่าโดยไม่หนาวเลยนะคะ นี่อย่าลืมนะคะ หมวกและถุงมือ โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ